เจ้าของร้านขายของชำถูกคนร้ายหลอกซื้อบุหรี่อาศัยจังหวะชักปืนจ่อศีรษะยิงดับตำรวจมุ่งปมขัดแย้งเรื่องที่ดิน เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 3 กันยายน 2553 พันตำรวจโทสุภชัยสังประคองพนักงานสอบสวนสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรทุ่งขาโงกอำเภอเมืองจังหวัดพังงาได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงที่ร้านขายของชำปากทางเข้าหมู่บ้านบางท้อนหมู่ที่ 7 ตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทมานพโคสิตอนันต์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรทุ่งขาโงกและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กองวิทยาการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดพังงานายแพทย์มนตรีธนกิจแพทย์ประจำโรงพยาบาลพังงานายชัยยาบุญนบุรีกำนันตำบลนบปริงหน่วยกู้ภัยทุ่งขาโงกซึ่งที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำปากทางเข้าหมู่บ้านบางท้อนเลขที่ 30/7 หมู่ที่ 7 ตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาพบศพนายวิชัยโปดำอายุ 59 ปีเจ้าของร้านถูกยิงที่บริเวณศีรษะจำนวน 2 นัดหน้าอกเหนือราวนมด้านขวาอีกจำนวน 1 นัดนอนเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณกลางลานหน้าบ้านซึ่งเป็นร้านขายของชำพบหัวกระสุนขนาด.38 อยู่ใต้ท้องรถห่างจากศพประมาณ 30 เซนติเมตรจากการสอบสวนนางวนิดาโปดำอายุ 55 ปีภรรยาผู้ตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ให้การว่าขณะที่ตนกำลังเติมน้ำมันหลอดให้กับลูกค้าอยู่อีกด้านหนึ่งของบริเวณร้านมีชายฉกรรจ์อายุประมาณ 30 ปีขับรถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นสีเทาดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน 2 คนโดยคนซ้อนท้ายซึ่งใส่หมวกแก๊ปสีดำได้ลงมาจากรถพร้อมทำทีซื้อบุหรี่จำนวน 20 บาทนายวิชัยผู้ตายจึงหยิบบุหรี่ใส่ซองให้จำนวน 5 มวนพร้อมกับหันมาพบว่าคนร้ายชักอาวุธปืนออกมาจ่อยิงใส่ผู้ตายจำนวน 3 นัดแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนติดเครื่องจอดรออยู่หลบหนีมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพังงาเจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุด้านชุดสืบสวนและสายตรวจเร่งติดตามคนร้ายโดยวิทยุแจ้งทุกสถานีตำรวจภูธรสกัดแต่ไร้วี่แววคนร้ายรายนี้ส่วนประเด็นทางเจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นไปที่ปมขัดแย้งเรื่องที่ดินซึ่งก่อนหน้านี้พบว่าผู้ตายได้มีข้อพิพาทเรื่องทางเข้าสวนยางพาราโดยผู้ตายมีความเห็นว่าเป็นที่ดินสาธารณะแต่อีกฝ่ายกล่าวว่าที่ดินดังกล่าวมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง